มาดูกันต่อสำหรับสาวไทยคนนี้ที่ต้องบอกว่า Go Inter ระดับโลกจริงๆสำหรับลิซ่าลลิษามโนบาลนะครับหนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK นั่นเอง ล่าสุดเนี่ยมีการปล่อยเป็นภาพโปสเตอร์ออกมานะครับเป็นโปสเตอร์เปิดตัวชื่อเพลงซิงเกิลใหม่ของเธอครับ นี่นะครับหลังจากที่ได้มีการปล่อยภาพโปรโมทซิงเกิลอัลบั้มเดี่ยวลลิสาของลลิซ่าลลิษามโนบาลแห่งวง BLACKPINK ออกมาหลายภาพ ซึ่งก็ต้องบอกว่าโอ้โหฮือฮาทุกครั้งเลยนะฮะล่าสุดครับทาง YG Entertainment ก็ได้เผยโฉมโปสเตอร์เปิดตัวชื่อเพลงนะครับหรือว่า Tracklist ในซิงเกิลอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของลิซ่าออกมาแล้วครับโดยในโปสเตอร์ก็มีการระบุว่าซิงเกิลอัลบั้มเดี่ยวของลิซ่าเนี่ยมีเพลง B-Side ที่มีชื่อว่า Money นอกจากนี้ครับก็ยังมีการเผยชื่อของผู้แต่งแล้วก็เรียบเรียงซิงเกิลเพลงลลิสาซึ่งมีชื่อของเท็ดดี้ด้วยนะฮะเป็นสุดยอดโปรดิวเซอร์แล้วก็นักแต่งเพลงแห่งค่าย YG อยู่ด้วย ส่วนเพลง Money ครับได้เบคูบูมมารับหน้าที่แต่งเนื้อเพลงแล้วก็เรียบเรียงดนตรีให้ครับ นอกจากซิงเกิลทั้งสองเพลงที่ลิซ่าเป็นผู้ร้องแล้วในโปสเตอร์นะครับก็ยังระบุอีกด้วยว่าทั้งเพลงลลิสาแล้วก็ Money เนี่ยจะมีเวอร์ชันบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีให้แฟนๆได้ฟังกันด้วยครับ ส่วนภาพของลิซ่าที่อยู่บนโปสเตอร์เป็นภาพที่เธอเนี่ยสวมหมวกกันน็อกมอเตอร์ไซค์พร้อมทั้งมีแสงแฟลชเป็นแสง flare นะครับที่สะท้อนจากหมวกกันน็อกซึ่งสร้างความเท่แล้วก็ความเปรี้ยวได้ในเวลาเดียวกันเลย เรียกว่ายังคงรักษาความเป็นราชินีแห่งความ fierce เอาไว้ได้แบบไม่หลุดคอนเซ็ปต์จริงๆเลยนะฮะส่วนในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับซิงเกิลอัลบั้มลลิสาได้สร้างสถิติยอดพรีออเดอร์ถึงหลัก 700,000 ก๊อปปี้หลังจากที่ได้เปิดสั่งพรีออเดอร์ในระยะเวลาเพียงแค่ 4 วันเท่านั้นนะครับ ซึ่งจากยอดพรีออเดอร์ที่สูงมากขนาดนี้ครับทำให้ลิซ่าเนี่ยได้สร้างสถิติใหม่ด้วยการเป็นศิลปินหญิงแห่งวงการเพลง K-POP ที่มียอดพรีออเดอร์อัลบั้มเดี่ยวสูงสุดตลอดกาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับ เอาจริงคือตอนนี้ทาง YG ปล่อยอะไรออกมานะครับเกี่ยวกับลิซ่าเนี่ยก็คือเป็นกระแสมีคนแชร์แล้วก็ถูกพูดถึงเยอะมากๆเลยนะ
เนาะวันที่10ใช่ไหม
10 กันยายนฮะใช่วันศุกร์นี้
ถ้าจำไม่ผิด ก็ใกล้แล้วนะครับ รอติดตามด้วยนะครับ